ลงแน่ โดน
ดู
เฮ้ย ลงไป
ดูพ่อแม่โวยวายใหญ่เลย
ลง
บีซีปีเสียเลย
ลงไปได้ค่ะยี่หยังเหรอลงไป ลงมาเลย หนูนี่ยังมากิน
<laughs> เออ
ลงไป ลง
ช่วยนกเอี้ยง แมมคือวีรบุรุษ แมมอยู่ไหน ไปไหนแล้ว
ต้อง
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ให้มันลง
หนึ่งคุณ เอาเอี้ยงกลับมาได้ ไปแล้วไปไหนแล้ว
ต้อง
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ให้มันลง
หนึ่งคุณเห็นไหม นี่เนี่ย The Lion Mem
หนูนี่ยังมากิน
<laughs> เออ
ลงไป ลง ไปเลย
ไปแล้ว บัลเริ่มเทิม
หนูนี่ยังมากิน
<laughs> เออ
ลงไป ลง
เย็นเย็นสบายเลย ไม่อยู่ตรงไหนไม่จัน ช่วยนกเอี้ยง แมมคือวีรบุรุษ แมมอยู่ไหน
ลงมาเลย
ได้แค่สองตัว จากสาม หรือสอง ช่วยมันล่อ ช่วยมันล่อ
ลงมาเลย ปล่อยมันลงเลย
นี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
กลัวอย่างนี้วะห่างอ่ะ
หล่นละ ไหลอ้อยแมม
มันไฟในห้อง หนูนี่ยังมากิน
เออ
ลงไป ลง กลัวอย่างนี้วะห่างอ่ะ
หล่นละ ไหลอ้อยแมม
มันไฟในห้อง
The Lion แมม
หนูนี่ยังมากิน
เออ
ลงไป ลง ปล่อยมันลงเลย
นี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ของต้องมันหรอ โกง นี่ก็โตโตมาโดนมันนะโตโตพลาดไปได้
เนี่ยหามาเจอแล้ว แม่มันอยู่ไหน
ที่เก่า
ได้แค่สองตัว จากสาม หรือสอง นี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แต่มันกลืนเข้าไปตั้งเยอะแล้วนะพี่จัน
กินเข้าไปถึงตัวแล้วอะ มาถึงท้องกระเพาะมันใช่
มันมันมีแล้ว
ไปสนใจนกเอี้ยงมันสาบกลิ่นนกเอี้ยงก่อน อันเราหมูหลัก
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แมงไปแล้ว
ไปสนใจนกเอี้ยงมันสาบกลิ่นนกเอี้ยงก่อน อันเราหมูหลัก ของต้องมันหรอ โกง นี่ก็โตโตมาโดนมันนะโตโตพลาดไปได้ หนูนี่ยังมากิน
เออ
ลงไป ลง
เอาเอี้ยงกลับมาได้ ไปแล้ว
เฮ้ย ลงไป
ดูพ่อแม่โวยวายใหญ่เลย
ลง
บีซีปีเสียเลย
ลงไปได้ค่ะยี่หยังละลงไป
แมงไปแล้ว
ก็เอาเล็กแล้ว
เห็นไหม นี่เนี่ย
ต่อที่ มันก็มันลงอะลูก
นี่นี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อ่ะของตองมันเหรอ ตอบอกโกง นี่ก็โตโตมาโดนมันนะโตโตพลาดไปได้
<laughs> ช่วยมันล่อ
ข้อห่างแล้วนะ
เอาเอา
ดุเหงาแท้มันไม่ไม่ได้กลัวอย่างนี้วะข้อห่างอะ
<laughs> หล่นละ นี่ไหลอ้อยเมม
หมดไฟในห้อง
ช่วยมันล่อ
ไปเลย
ไปแล้ว บัลเริ่มเทิม ดูดูแมมแมม
ลงมาลงมา
สำรวจสำรวจ
ลงมาลงมา ลงไปลงไป
ดูดูแมมแมม สำรวจสำรวจ
ลงมาลงมา ลงไปลงไป ลงมาเลย เฮ้ย ลงไป
ดูพ่อแม่โวยวายใหญ่เลย
ลง
บีซีปีเสียเลย
ลงไปได้ค่ะยี่หยังละลงไป
ดูดูแมมแมม
ลงมาลงมา
สำรวจสำรวจ
ลงมาลงมา ลงไปลงไป
ไปไหนแล้ว
ที่กอง
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันลง
ดูคุณ
อ่ะของตองมันเหรอ ตอบอกโกง นี่ก็โตโตมาโดนมันนะโตโตพลาดไปได้
<laughs> แต่มันกลืนเข้าไปตั้งเยอะแล้วนะพี่จัน
ขึ้นเข้าไปถึงตัวแล้วอะมาถึงตองกระเพาะมันใช้
มันมันมีแล้ว
หนูนี่ยังมากิน
<laughs> เออ
ลงไป ลง ลงเนี่ย ลงมาดังหัวเนี่ยลงมาโดน โดนแน่ โดน
ดู แมงไปแล้ว
ก็เอาเล็กแล้วลงมานิ้ว อย่างตองมันหรอ ตอบอกโกง นี่ก็โตโตมาโดนมันนะโตโตพลาดไปได้ ต่อที่
<laughs>
มันไม่ปล่อยมันลงเลย
นี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ลงมาเลย